48V นะครับที่ผมโพสต์เมื่อเช้าว่า จะ test ในงานเชื่อมเดี๋ยวหันไปดูงานเชื่อม งานเชื่อมโครงนะครับผม test ไปรอบหนึ่งละ ตรงนั้นก็ใช่หมดนะครับ เมื่อวานนี้24เป็นฐานล่าง วันนี้เป็น48ฐานบนนะครับเพราะว่าที่เลือก48มาวันนี้เพราะว่าการเชื่อมนั้นมันหนักกว่าเมื่อวานนะครับ ตัวนี้นะผมจะเซตไว้ 250V DC นะครับ ตัวนี้คือ กระแสตัวนี้คือโวลต์นะครับตัวนี้คือโวลต์แบตอันนี้โวลต์ทางออกนะครับทางออกตรงนี้แหละที่ผมจ่ายให้ตู้เชื่อมตอนนี้ก็คือ 250V นะครับ เอาแช่ไว้ตรงนั้นนะจะเชื่อม ตัวนี้คือเชื่อมงานจริงนะครับ กระแสชัดไหมแล้วก็มาทางนี้นะครับ คือส่วนมากเวลาผม test เครื่องเนี่ยน้อยมากนะครับที่ผมจะ mix นะครับ ลองหันมาทางนี้ด้วยนะครับ มันก็หันไปทาง กระแสของตู้เชื่อมมันไม่ใช่กระแสของ อินเวอร์เตอร์นะครับที่จ่ายมานะครับ เชื่อม ลงนะครับ ทีนี้ก็มาแกะก็ นี่ครับก็คือ ระบบ 48V แบตน้ำนะครับ จะสังเกตว่าบางช่วงมันอาจจะมี V ตกนะครับเพราะว่าแบตน้ำมันจ่ายไม่แข็งเหมือนลิเธียมนะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับ ตรงนี้ นะครับแล้วก็ตรงนั้นตู้เชื่อม ตรงนี้ ย้ำนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ออกเป็น pure sine นะครับ มันออกเป็นไฟ DC ผมก็เลย test พยายาม test ในส่วนของ DC to DC ให้มันก่อน พอผ่านการ test DC to DC ขึ้นไปมันก็จะเป็นกระบวนการ แปลงจาก D to A ครับทีนี้ก็คือ DC เป็น AC เป็นออกไปเป็น pure sine นะครับ ส่วนเรื่องการแปลงออกนั้น ปัจจุบันผมก็ทำเป็น high volt ปกติเราอยู่แล้ว วงจรที่เอามาก็คือเป็นเครื่องใหญ่ที่เอามาลง นะครับก็ผ่านการ test มาสมควรนะครับ โอเคเนาะครับเดี๋ยวยังไงจะเชื่อมต่อไป นะครับก็ตามเคยนะครับ ช่างอมรระเบิดก็ระเบิดไปนะครับ เราต้องผ่านโหลดพวกนี้ให้ได้นะครับ ถ้าผ่านไม่ได้ก็คือไม่ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์อะไรรุ่นไหนถ้าผ่านพวกนี้ไม่ได้เนี่ย ขายไม่ได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ